สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ร้องทุกข์กับบรรจงนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้าน วันนี้มีชาวบ้านภายในซอยสุวินทวงศ์หนึ่งร้อยสิบเขตหนองจอกกรุงเทพนะครับ ร้องเกี่ยวกับเรื่องปัญหาถนนภายในซอยเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทางระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรวันนี้ส่งคุณเนยณัชนิตลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านร้องเรียนถึงสภาพปัญหาเรื่องของถนนค่ะภายในซอยสุวินทวงศ์หนึ่งร้อยสิบนะคะให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะคะนี่คือถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรหลักถึงแม้ว่าสองข้างทางจะเต็มไปด้วยป่าแบบนี้นะคะแต่ชาวบ้านต้องอาศัยเส้นทางนี้เดินทางไปนะคะรวมไปถึงจุดนี้มีโรงเรียนถึงสองโรงเรียนเด็กนักเรียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนนะคะต้องใช้เส้นเส้นทางนี้สัญจรชาวบ้านร้องเรียนหน่วยงานไปสิ่งที่หน่วยงานแก้ไขนี่ค่ะ หินก้อนเท่านี้ค่ะ เอามาลงไว้ให้แบบนี้นะคะเพื่อบรรเทาหลุมบ่อแต่กลายเป็นว่าชาวบ้านบอกว่าหนักกว่าเดิมอีกค่ะรถมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุแฉลบล้มหินทิ่มล้อจนยางระเบิดนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยค่ะ
ตอนนี้เดือดร้อนเพราะว่าทางผมนี่ก็ติดต่อไปที่เขต ฝ่ายโยธานี่หลาย หลายรอบแล้วนับรอบได้เลย <laughs> ผมจนผมไม่ไหวแล้วก็คือ
สภาพมันเป็นยังไงสะท้อนให้ฟังหน่อยค่ะพี่
ก็คือตอนนี้มันหนักมากเลยถนนสัญจรตอนนี้เพราะว่า เวลาฝนตกถ้าฝนไม่ตกมันก็ยังพอพอพอทุเลาไปได้พอทนก็คือตอนนี้ คือณตอนนี้ขอวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ เขตหนองจอกโยธาเขตหนองจอก ให้ช่วยเข้ามาดูและช่วยมาปรับดันถนน ใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วก็เอาเอาหินคุกมาเทฝากรายการบรรจงชงข่าวให้ช่วยประสานงาน เรื่องถนน ที่ตอนนี้เดือดร้อนมาก
ก็มันมันเละอะครับมันเละแล้วก็อยากจะให้ดูแลหน่อยครับ มีใครทำได้ช่วยมาทำให้หน่อยอะครับ ขับขี่ยากครับ
ใช่อยากจะรบกวนนะคะอยากจะขอให้หน่วยงานช่วยหน่อยเถอะค่ะทำยังไงก็ได้ให้เด็กได้มาโรงเรียนแบบสภาพคือปลอดภัยอะค่ะเพราะสงสารเด็กมากบางทีเด็กมาชุดขาวๆเนี่ยค่ะลงไปในขี้เลนเลยค่ะล้มบ้างเป็นแผลบ้างผู้ปกครองก็พยายามฝืนขับมาเพราะอยากให้ลูกหลานมาโรงเรียนนะคะอยากให้คุณบรรจงชงข่าวนะคะช่วยนิดนึงช่วยประสานงานจากทางหนองจอกให้หน่อยว่ารบกวนให้มาทำสถานที่ให้มันดีแล้วก็ให้เด็กได้มาโรงเรียนด้วยค่ะ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงประสานไปยังนายช่างควบคุมงานฝ่ายโยธาสำนักงานเขตหนองจอกให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมาทางสำนักงานเขตยอมรับนะคะว่ามีคนร้องเรียนจำนวนมากเรื่องสภาพถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนื่องจากถนนดังกล่าวอยู่ติดกับลำคลองทำให้เกิดการทรุดตัวตลอดทั้งช่วงซึ่งทางสำนักงานเขตไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะลงพื้นที่ไปบรรเทาความเดือดร้อนโดยการนำก้อนหินขนาดใหญ่ไปลงไว้จุดที่เป็นหลุมเป็นบ่อขนาดลึก สาเหตุที่ต้องใช้ก้อนหินก้อนใหญ่นั้นเป็นเพราะลักษณะทางกายภาพของถนนที่ติดกับคลองเพื่อให้แน่นและสามารถกลบหลุมลึกได้ซึ่งตามแผนการบรรเทานั้นจะต้องนำหินคลุกมากลบอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับบดอัดให้แน่นแต่ช่วงที่ผ่านมายังไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากฝนตกทุกวันคาดว่าในสัปดาห์หน้าจะสามารถนำหินคลุกมาลงได้ส่วนเรื่องของการซ่อมแซมถนนดังกล่าวนั้นทางสำนักงานเขตได้เสนอแผนไปเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ระหว่างรออนุมัติงบประมาณค่ะ ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะคะเราต้องขอเป็นตัวกลางที่จะนำเสนอความเดือดร้อนรวมไปถึงฝากไปอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างทางสำนักงานเขตหนองจอกนะคะอยากให้เข้ามาบรรเทาในระหว่างที่รองงบประมาณซ่อมแซมผิวถนนนะคะเอาหินคลุกมาลงอัดให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าต้องใช้เส้นทางนี้เป็นทางหลักจริงๆเนี่ยค่ะ รถก็มายากนะคะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ยากกันพอสมควรอยากให้บรรเทาเพื่อที่จะได้ใช้เส้นทางนี้สัญจรอย่างสะดวกมากขึ้นค่ะข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริงกิรติศรีน้อยถ่ายภาพณัฐชนิดเทียนน้อยรายงาน
ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับคุณผู้ชมครับส่งรายละเอียดข้อมูลที่จะร้องทุกข์มาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามาที่เพจร้องทุกข์กับบรรจงคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้